เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับ วันนี้รายการ ro Quest จะมานำเสนอคลิปการเปลี่ยน rogue นั่นเอง อ่า การเปลี่ยน rogue เงื่อนไขก็ง่ายๆครับผม ต้องมี job level สี่สิบ หรือ ห้าสิบ ขึ้นไป และใช้ skill point หมดเรียบร้อยแล้ว อ่า เดี๋ยวขอเอา skill ที่ตั้งแป๊บหนึ่ง โอเค เมื่อเรามี job level ถึงเนี่ย เราก็มาที่ Commodore Faro Beach นะครับ แล้วเราก็ลงมาที่จุดนี้ครับ เข้าไปในสมาคมลับ จากนั้นเราก็ลงไปที่ชั้นล่างชั้นใต้ดินนะครับ เดินลงไปเลย อีไม่เข้าวับ โอเค เราก็จะมาสมัคร สมัครกับ ผู้หญิงหัวชมพูคนนี้นะครับผม อ่า แล้วเขาจะ ก็จะถามตอบเรา เดี๋ยวเราก็คุยไปก่อนปึ๊บ เลือกแน่นอน เป็นการถามคำถามนะครับ monster ตัวใดที่ drop กาดิอุสมีลู โคโบ drop แมงกุสมีลู ฮอร์เน็ต ฮอร์เน็ต อาชีพใดที่ทำน้ำยาได้ อันเคมิส ไอเทมชิ้นใดที่ โรบใช้งานไม่ได้ กาตา แล้วก็เอิร์ธ คีมี่ ก๊อบบินถือค้อน อันเบอร์ตา บู แล้วก็ แฟมิลี่ โอเค สำหรับคำตอบก็เปิดโพยได้ ซึ่งโพยนี่จะเป็นเว็บ พอนเทรานะครับผม เป็นการเปลี่ยนอาชีพ เดี๋ยวผมจะใส่เอาไว้ให้ใต้คลิป ก็ไปเปิดดูกันได้ครับ แล้วก็จากนั้นเราก็กลับไปที่ชั้นบน เพื่อที่จะไปคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวต่อไป นี่เลย ตาลุงคนนี้ โอเค แล้วก็มาคุยกับเขานะครับ แล้วเขาก็จะทำการสุ่มให้เราหาไอเทมมา หนึ่งในสี่ชุด สิบ ยูโร โอเค โอเค ครบครับผม โอเค โอเค แล้วเราก็คุยกับเขารัวๆครับ ประมาณสามรอบ แล้วก็เขาจะสุ่มให้เราไปหา เอ็น พี ซี หนึ่งในสี่ตัว ก็จำไว้ให้ดีว่าเป็นใครนะครับ ถ้าจำไม่ได้กดคุยซ้ำอีกครั้ง เอ่อ อันโตนิโอ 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 โอเค อันโตนิโอไม่ทำลายวัตถุสกัดนะครับ เราก็ เราก็ออกไปที่ด้านนอก แล้วก็เดินไปที่แมป ทาง ทางไหนว่า จะสุ่มนะ อันโตนิโอของผมก็ อันโตนิโอ อันโตนิโอ อันโตนิโอจะอยู่แบบแมวน้ำ แบบแมวน้ำเหรอ ไปยังไงเอ่ย ขึ้นแล้วก็เลี้ยวซ้ายโอเค ขอเวลาสักครู่ ก็การไปแบบ แมวน้ำของการไปแอนโตนิโอก็ขึ้นบนแล้วก็เลี้ยวไปทางซ้ายหนึ่งแบบเราก็จะไปเจอที่อยู่ของแอนโตนิโอนะครับ โอเคครับผมเมื่อเรามาถึงแมปนี้เรียบร้อยเราก็มาที่บ้านของแอนโตนิโอนะครับซึ่งจะอยู่ตรงนี้ของ minimap แล้วก็เดินเข้าไปเลย แล้วก็เลือกครับผม รหัสที่เขาให้มาแอนโตนิโอไม่ ทำลาย อ่าอะไรว่า เอ่อ วัตถุสกัดโอเค เรียบร้อยครับเราก็จะเข้าไปใน บ้านของ เอ็น พี ซี นั้นได้อ่าแล้วก็มาคุยกับเขาครับ คุยรัวๆแล้วก็เลือกเริ่มเขาจะให้เราเข้าไปในทางลับใต้ดินนะครับเราก็เดินไปป๊าไปตามทางเรื่อยๆ แนะนำว่าต้องชิดกำแพงไว้เสมอ แล้วก็ไปครับตามไป ถ้าอยู่ตามกำแพงไปแล้วก็จะรอด จากการโจมตีของพวก monster เพราะว่าจะมีระยะเวลาที่ เดินหนีหรือมุดทัน โดยเฉพาะพวกโหดๆนะครับเดินไปตามทางเกาะไปเรื่อยๆ สำหรับทางนี้ก็ เกาะผนังไปอย่างเดียวก็สามารถทะลุไปได้ ทะลุไปเรื่อยๆครับแต่ว่าเราถือคติขวาลายซ้ายดีไปขวาไว้ก่อน สำหรับตรงนี้ก็ลงนะครับเพราะว่าจะเป็นทางแยก หลักการง่ายๆ โอ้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  ไปทางขวาและลงไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมันก็จะไปตามทางเอง ดีที่สุดก็คือเกาะผนังไป สิ่งที่ต้องระวังในดันเจี้ยนนี้ก็ มีสองอย่าง คือม้าดำปลาหอกแล้วก็ คาลิสเบิร์กใช้กิมทูธ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรต้องกลัวเพราะว่าไม่มีตัวไหนที่ขุดเราได้ ก็ใส่ของที่ทำให้วิ่งไวไว้อย่างเช่น หมวกเปโกะหรือใช้ตาม้าวิ่งใช้ใบเอจิก็จะช่วยให้ผ่านได้อย่างง่ายดายถ้าเกิดว่ามาวิ่งเดินธรรมดาก็ลุ้นนิดนึง โอเคไปตามทางเรื่อยๆ แล้วก็เลี้ยวขวาก่อนขึ้นบันไดน่าจะมีตัวหนึ่ง นั่นไง เดี๋ยวตรงนี้มีอีกตัวหนึ่งถ้าจำไม่ผิดนะ ชิดกำแพงไว้ โอเค เรามาถึงบันไดเรียบร้อย แล้วก็เดินออกประตูทางลับเลยครับผม เราก็จะกลับมาโผล่ในสมาคมโรกนั่นเอง หลังจากนั้นเราก็คุยกับ นี่ครับ Rogue Guildman ถึงแม้จะเป็น girl ก็เถอะ แค่นี้เองเราก็จะสามารถเปลี่ยนอาชีพเป็น rogue ได้ง่ายๆ quest ไม่ยากนะ แค่ว่าต้องหาของเตรียมไว้ก่อน และสำหรับผู้ที่มี job level สี่สิบถึงสี่สิบเก้า เราจะได้กาดิอุสสองรู แต่ถ้า job ห้าสิบ เราก็จะได้กาดิอุสสามรูนะครับ โอเค เอาละสำหรับวันนี้ก็จบกันไปเรียบร้อยสำหรับการเปลี่ยน rogue อ่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผม วันนี้ก็ต้องขอบคุณความอนุเคราะห์จากทาง exe ด้วยที่ให้ ไอ ดี และ Serve Test ทดสอบมา เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะผม สวัสดีครับ